สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับการแข่งขัน Content Creator Cup นะครับ ระหว่าง IM1TATION แล้วก็ DragoonTMC ครับ เราดูกันอยู่ในมุมมองของ IM1TATION ครับ ตอนนี้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับกับการเร่ง speed ของ IM1TATION ครับ แต่ว่าโดนแซงเข้ามาได้จังหวะนี้เบียดกันทีเดียว แต่ว่า ซี ดับเบิลยู Boost ขึ้นมา speed ตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับ แล้วก็เป็นทางตรงยาวๆครับ ต้องเลี้ยง speed ฉีกออก drift มาจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ออกไป แล้วก็ quick turn มาเก็บ boost ได้สวยงามครับ น่าจะเป็นการขึ้นนำสบายๆเลย แล้วก็ตอนต่อไปครับเป็นตัวของโค้งสองโค้งก่อนจะขึ้นที่อ่าที่สูงนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้น่าจะมีปัญหาและสวยงามครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ ช็อตนี้ก็ถึงเป็นทางตรงสุดท้ายครับ ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยในรอบแรก ถ้าเกิดว่าเข้าเส้นชัยตรงนี้ไปได้ก็ snap boost มาด้วยครับ เก็บเกจกันไปสวยงาม เรียกว่าฉีกทิ้งห่างไปพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ over drift มาจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู เลยก็ quick turn heavy มา โอ้ สวยงามครับ ซี ดับเบิลยู จังหวะนี้ครับ เป็นทางตรงยาวๆเลี้ยง speed ไปครับ และ landing boost quick turn quick turn เอาในโตครับ ซี ดับเบิลยู มาจังหวะนี้ค่อนข้างฉีกไปหลายโค้งเลยทีเดียวแล้วตอนนี้ครับสำหรับ IM1TATION ครับ และตอนนี้เป็นเลี้ยง speed ก่อนที่เข้าสองโค้งที่ขึ้นที่สูงครับ โค้งมาสวยงามครับ และ boost speed ขึ้นมาขึ้นมาชิวเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ให้นำห่างมากแล้วต้องแข่งกับตัวเองแล้วครับ ว่าจะไม่พลาด ตอนนี้เป็นทางตรงสุดท้ายและน่าจะเป็นแผนที่ที่ของ IM1TATION ไปครับ มาต่อกันเกมที่ สอง ครับ ระหว่างเอ่อ IM1TATION และ TMC Dragoon ครับใน map Atlantic Reverse ครับ เริ่มมาครับ IM1TATION ครับเอ่อเก็บเกรดไปก่อนตามหลังอยู่นิดนึงครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตามหลังขึ้นมา quick turn มาสวยงามครับ แต่ตอนตอนนี้ยังตามอยู่ แต่คุณ TMC ทำได้ดีครับ เว้นระยะห่าง แต่ว่าถ้าพลาดนิดเดียวโดนตามทันแน่นอน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู จังหวะนี้ Over Drift มาเข้ามาทางลัดครับแซงขึ้นมาแล้ว แล้วดูเหมือนว่าเอ่อตระกูล TMC จะพลาดไปโค้งนึงนะ ตอนนี้ห่างค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่า IM1TATION ไม่พลาดเนี่ย น่าจะตามยากเข้ามาทางนี้ Braking Drift มาสวยงามครับ เรียกว่าลื่นไหลเลยทีเดียวสำหรับตัวของ IM1TATION ครับ ตอนนี้เหลือโค้งข้างหน้าครับ ซี ดับเบิลยู Boost มา และเข้ามาทางลัดครับ โอ้สวยงามครับ ไม่ได้กระแทกอะไรมากมายครับสำหรับเมื่อกี้ Over Drift มาครับ เก็บเกรดกันสบายๆไปครับ ตอนนี้ค่อนข้างห่างเยอะเลยทีเดียวนะ IM1TATION น่าจะสบายๆสำหรับ map นี้แล้วล่ะครับ เข้าสู่รอบที่สองครับ ถ้าเกิดทำได้ดีเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับ IM1TATION ครับ ตอนนี้ครับนำออกไปไม่เห็นตัวของ DragoonTMC ใน minimap แล้วนะ เรียกว่านำห่างไกลมากทีเดียวครับ เป็นเวลาที่รวดเร็วมากจริงๆ ตอนนี้ครับ overdrift มาเข้าทางลัด แล้วก็ Landing Boost ครับ Braking Drift มาค่อนข้างลื่นไหลครับ ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยสำหรับ IM1TATION ครับ ตอนนี้ค่อนข้างชัวร์แล้วว่าเขาน่าจะชนะไปครับ ต้องดูบนที่เวลากันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับ พลิก turn มาจังหวะนี้ boost แลมา overdrift ไปอีก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ เรียกว่าเลี้ยงความเร็วได้ดีมากจริงๆ และเข้าทางลัดตรงนี้ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ ทำห่างไปมากจริงๆครับ ตอนนี้ครับ overdrift มา boost แลแล้วก็ braking drift อีกทีนึงครับ ตอนนี้เป็นทางตรงสุดท้ายก่อนที่เข้าเส้นชัยและเรียบร้อยครับ IM1TATION ชนะไปเป็น สองต่อศูนย์คะแนนครับ